เป๊ก สัณณ์ชัยฉีด 5 เข็มทุกยี่ห้อ ลั่นรอติดตามจะรอดมั้ย สำหรับเป๊ก สัณณ์ชัยนะคะ สามีของธัญญาธัญเรศค่ะที่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวได้ทำการฉีดวัคซีนโควิด booster เข็มที่ 5 แล้วนะคะ พร้อมทั้งบอกให้รอติดตามด้วยว่าสุดท้ายแล้วผลจะเป็นอย่างไรค่ะ
เป๊ก สัณณ์ชัยนะคะ สามีของธัญญาธัญเรศค่ะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวได้ฉีดวัคซีนซิโนแวคไป 2 เข็มแล้วที่ประเทศไทยนะคะ จากนั้นเนี่ยก็บินไปใช้ชีวิตต่างประเทศค่ะ แล้วก็ฉีดโมเดอร์นาอีก 2 เข็มที่อเมริกานั่นเอง ก่อนหน้านี้เนี่ยทางธัญญาธัญเรศนะคะ ภรรยาคนสวยก็ได้บอกเอาไว้ว่า เป๊ก สัณณ์ชัยเนี่ยเสี่ยงที่จะติดโควิด เพราะว่าปอดเหลือน้อยแล้ว แพทย์ก็เตือนมานะคะว่ามีความเสี่ยงที่จะติดโควิด เจ้าตัวก็เลยจัดการฉีดซิโนแวคไป 2 เข็ม โมเดอร์นาอีก 2 เข็ม แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวจัดการฉีด booster เข็มที่ 5 เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ โดยเป๊ก สัณณ์ชัยนะคะได้โพสต์ภาพ ขณะรับวัคซีนพร้อมกับระบุข้อความด้วยว่า booster เข็ม 5 เอาทุกยี่ห้อจะตายไหมคอยติดตาม หลังจากที่โพสต์ไปเนี่ยทำเอาหลายคนฮือฮานะคะ ถึงกับอดไม่ได้ที่จะมาคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียว ทั้งคนในวงการบันเทิงก็เข้ามาแซวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาวเอมี่กลิ่นประทุมค่ะ ที่มาแซวว่าพี่เป๊กสรุปกลายพันธุ์จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่จ้ะ ส่วนสาวลิเดียนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่ตายไม่ตายไม่ตายนะคะ ก็เหมือนจะเป็นเชิงติดตลกแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ส่วนบรรดาชาวเน็ตเนี่ยก็เข้ามาแซวกันมากมายเลย บางคนก็บอกนะคะว่าพี่ฉีดเยอะกว่าประธานาธิบดีอีกนะครับพี่ ทำไมฉีดเยอะ เข็มจังเลย 5 เข็มภายในเวลากี่เดือน พูดจริงหรือเปล่าคะ น่าจะเป็นเคสแรกตำนานของชาวโลก วัคซีนต้องเว้นระยะห่างในการฉีดนะคะ ฉีดถี่เกินไปอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เป็นห่วงนะคะ บ้างก็รอติดตามนะคะ โดยบอกว่ารอติดตามด้วยครับพี่ 5 เข็มสงสัยจะเป็นยอดมนุษย์แล้ว
ยังไงตอนนี้นะคะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงตั้งหน้าตั้งตารอติดตามผลนะคะ ติดตามอาการของเป๊ก สัณณ์ชัยหลังจากที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว 5 เข็มว่าจะมีอาการอย่างไรบ้าง ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ